Hi. เขาเก็บพริกของไทย เขาไม่เก็บพริกอันนี้ เผ็ดเผ็ดเนี่ย เห็นแบบเนี้ยเผ็ด มันตอนแรกนึกว่าเหมือนพริกกะเหรี่ยง มันไม่เหมือนค่ะ มันเป็นสั้นๆ เม็ดสั้นๆ แบบเนี้ย เผ็ด เผ็ดมากเลยอะ
Really, my
ไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บพริกนะคะวันนี้ จะมาทำคลิปเห็ด honey mushroom ที่พี่คนนั้นน่ะ ที่พี่คนไทยเดินป่าด้วยกันค่ะ พี่เขามาเจอเมื่อวานเนี้ย แล้วมันยังเหลืออยู่อีกหลายกอค่ะ หาไม่เจอ หาไม่เจอ ก็เลยมานี่เลยค่ะ พาวละเหรียญ 50 พริกไทยก็พาวละเหรียญ 50 แต่พริกผี ghost chili อะ พาวละ 2 เหรียญค่ะ เมื่อวานนี้บอกที่ทำคลิปให้ชมบอกผิดไป อันนี้จะเหรียญ 50 ปีก่อนพาว ปี 18 ปี 18 พาวละ 99 เซนต์ พริกไทยนะคะ ปี 17 ค่ะ พาวละ 99 เซนต์ พอปี 18 พาวละเหรียญ 25 แต่ปี 19 ไม่ได้มา ไม่รู้เขาพูดภาษาอะไรฮะ ปี 19ไม่ได้มา ก็เลยไม่รู้ว่าพาวเท่าไหร่ โอ้โห พวกเล่นขึ้นราคาทุกปีเลย พอปีนี้ค่ะ ปี 20เนี่ย พาวละเหรียญ 50 เล่นขึ้นราคาทุกปีเลยแบบนี้แย่ มันสุกแล้วขั้วมัน กลัวมันจะเน่า จะไม่เก็บให้ดูเยอะนะคะ พริกนกเนี่ย จะไปเก็บพริกไทย เนี่ยค่ะ แปลงเนี้ย เป็นพริกนกทั้งนั้น นี่ มีแค่สี่ล็อกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่พริกผีน่ะ มีเยอะ มีอยู่หลายจุดเลย สนุกนะ เก็บพริกน่ะ อย่านึกว่าไม่สนุกนะ แต่ไม่รู้ว่าพริกอันนี้มันตากแห้งได้หรือ แล้วจะอร่อยเท่ากับพริกไทยหรือเปล่า พริกไทยตากแห้งทำพริกป่นน่ะอร่อย เนี่ย แก่แล้วนะเนี่ยค่ะ สีเหลืองเนี่ย วันนี้พาชมแปลงอื่นไม่ได้ เพราะว่าเขาปิด 5 โมง นี่จะ 5 โมงแล้วค่ะ 4 โมงแล้ว ลูกสาวกับหมานั่งรออยู่ในรถ นี่ เก็บลูกแบบเนี้ยกำลังพอดี ลูกแดงๆ ขั้วมัน เนี่ยค่ะ ลูกแบบเนี้ย ถ้าลูกแดงๆ เนี่ย ขั้วมันหลุด กลัวมันจะเน่า สนุก สนุกจริงๆ ได้แค่เนี้ย ได้แค่เนี้ยค่ะ เก็บอีกสักหน่อย อุ้ย พริกผี <laughs> พริกผีมาปนอยู่ไหน ลองชิมสิ ลองชิมสักลูกสิ ตอนกัดครั้งแรกเนี่ยยังไม่เผ็ดนะ แล้วสักเดี๋ยวค่ะมันจะค่อยๆ มันนี่อยู่ตรงนี้อีก นี่ มันมาปน มันมาปน อุ๊ย มีลูกสุกด้วย นี่นี่นี่ นี่ มีอีกไหม มีสุก ตรงนี้ไม่ใช่แปลงพริกผีค่ะ ว่าจะเลิกก็เลิกไม่ได้มันสนุก คราวนี้จะตัดใจละ ข้ามไปเก็บพริกไทยแล้วนะคะ มันสนุก เดี๋ยววันจันทร์ วันนี้วันพฤหัสค่ะ วันจันทร์จะมากับพี่คนนั้นอีก มาช่วยพี่เขาเก็บพริก เขาจะเก็บไปทำพริกป่น ถูกนะ พาวละเหรียญ50นะคะ ถูก สวยจัง โอ้ย สวยจังเลยอ่ะ เฮ้ย สวยมาก นี่ค่ะ สวยไหมล่ะ สวยจัง อู้ เลิกไม่ได้ เลิกไม่ได้ ดูดิเนี่ย คนที่ชอบกินพริกนี่คงชอบมากค่ะ เห็นพริกนะ ดู ดูตรงนั้นน่ะ โอ้โห มันเริ่มแดงแล้ว โอ้โห สวยๆ ดูนี่ สวย สวยจัง ต้องเอาก้านมันออก เพื่อให้น้ำหนักไม่ไปหนักที่ก้าน อย่างเงี้ย โอ้ ดูสิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหยียบก้านเขา ดู ดูเนี่ยค่ะ อ๋อ เฮ้ย คลิปนี้เลยกลายเป็นเก็บพริกนก เขาเรียก bird chili ค่ะ อุ้ย สวย <laughs> สวยจังเลย ถ้าพริกกะเหรี่ยงมันจะลูก เม็ดมันจะโตกว่านี้นะคะ มันจะโตกว่านี้ ยาวๆ อันนี้มันสั้นๆ ตัดใจ ตัดใจ ข้ามฝั่งไปเก็บพริกไทยเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะช้า โอ้โห ดูสิ สวยจังเลยอ่ะ โอ้ย ตัดใจ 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 ข้ามมาพริกไทย นี่ เก็บพริกไทย จะเอาถุงวาง เก็บเลย เม็ดเล็กเล็ก แมงภู่ แมงภู่เขาก็เก็บเกสรพริกทั้งวันค่ะ เห็นผึ้งงานกับแมงภู่งานแล้วสงสาร เกิดมาทำงานจริงๆ เนี่ยมันเม็ดเล็กๆแบบนี้ค่ะ ย้ายที่ แบบนี้บ้าง แบบนี้บ้าง แบบนี้ อุ้ยหลง อุ้ย เอาไปปนกันค่ะ ไม่เป็นไร ถุงนี้เอาปนกันไปก่อน อีกถุงหนึ่งจะแยก ทางฝั่งนู้นมันก็จะเป็นคะน้าเป็นกะหล่ำเป็น แต่ถ้าหากไปทางนู้นมันก็จะเป็นพริกอีกแบบหนึ่งพริกตุรกีพริกอะไรต่างๆ แล้วก็ไปนู่นมันก็จะเป็นมะเขือต่างๆค่ะ วันนี้พาไปดูไม่ได้ เลือกแล้วเห็นไหมคะเนี่ย เลือกละ ตรงไหนดีอะโอ้ตรงไหนดีนี่ตากล้องมันมีเยอะค่ะฟาร์มน่ะ ถ้าหากจะเก็บพวก watermelon ก็ไปอีกฟาร์มหนึ่งผักปลังก็ไปอีกฟาร์มหนึ่ง พาไปดูไม่ได้ค่ะผักปลังเพราะเก็บพริกนี่ก็จะ5 โมงเขาปิดแล้วค่ะ ต้องรีบออกไป ไว้วันจันทร์มากับพี่เขา จะไปเก็บผักปัง ให้ดูค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปเก็บหรือเปล่านะคะ เพราะว่าพี่คนนั้นเวลามาแกมาไม่นานหรอก ยังไม่เห็นแปลงโหระพาไทย เห็นแต่โหระพาฝรั่ง จะชิมให้ดูนะ เอาลูกเอาเม็ดแบบเนี้ย Hi spicy <laughs> อุ้ยโอ้โห
Very spicy.
Yeah โอ้โหเผ็ดมากเลยค่ะ กัดไป
Oh, you put it in your mouth?
Yeah โอ้ burn my mouth เผ็ดมาก เผ็ดมากค่ะ เผ็ดจริงๆ เผ็ดไม่แพ้ghost chili หรอก แล้วหอมด้วยค่ะ ถึงเป็นพริกเศรษฐกิจไงคะโอ้เผ็ดจริงๆมันเผ็ดมากเลยค่ะ กัดอวบเข้าไปนี่เผ็ดแล้วก็หอมแสบขอบปากเลย How many pound you gonna pick today?
Maybe 4, 3 or 4 pound.
Wow. <laughs>
I freeze it for whole year.
Yes.
So, how about you?
I don't know because they're gonna close at 5.
Oh, they're gonna close at 5.
Yeah.
Oh, okay. All right, then I better go. I think I have like 3 or 4, 3 pound.
I will pick more than I can. <laughs>
Yes. <laughs>
โอ้ยเผ็ดจริงๆ เผ็ดจริงๆ เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยเผ็ดอย่าบอกใครเลยเนี่ย พริกถ้าเก็บตรงนี้ค่ะ อย่างพริกไทยเนี่ย เก็บไปให้เขาชั่งเขาจะคิดพาวละเหรียญ50เหรียญ50เซนต์แต่ถ้าไปซื้อตรงที่เขาเก็บไปวางไว้ค่ะ2เท่าเลยค่ะ เขาคิดราคา ก็ประมาณ3เหรียญนับว่าถูกค่ะถูก แต่เราเก็บเองมันสนุกกว่า แล้วสดกว่านะคิดว่าสดกว่าโอ้มันสนุก สนุกจริงๆ มันสนุก มันไม่เหมือนพริกเราปลูกเองค่ะ มันเก็บมันสนุกคนละแบบ เห็นไหมคะ ถ้าหากความหนาวไม่มาก่อนเนี่ยพริกต้นหนึ่งเนี่ยจะออกลูกให้เก็บทั้งปีเลย ดูสิดอกยังมีอยู่เลยไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ให้ สวัสดีนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ